สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้นะคะ ก็มาพบกับแอนกันอีกแล้วนะคะ ก็วันนี้แอนจะมาทำเป็นรีวิวนะคะ ก็คืออย่างที่รู้กันนะคะเซเว่นเขาก็จะมีขายเป็นเครื่องสำอางเป็นสกินแคร์นะคะ แบบ tester ให้เราทดลองใช้นะคะ ก็คือแอนได้ไปซื้อมาแหละ แล้วก็ลองใช้ดูแล้วนะคะ แล้วก็มีผลิตภัณฑ์ที่แอนชื่นชอบนะคะ ที่มีขายอยู่ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นั่นเองนะคะ แอนก็จะมารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันว่า ที่แอนใช้มีตัวไหนบ้างที่ใช้แล้ว แล้วก็ชื่นชอบนะคะ ก็อยากจะมาบอกเพื่อนๆทุกคนได้รู้กันนะคะ เพราะว่า เอ่อ อย่างที่บอกแหละ มันเป็นเครื่องสำอางแบบ tester แบบซองๆให้เราทดลองใช้ก่อน ใช้ดีไม่ดียังไงเราก็จะไม่เสียดายตังค์ใช่ป่ะ เพราะว่าเราซื้อมา อย่างเช่นซองนึงก็ยี่สิบบาทอะไรประมาณนั้นอะ เราใช้ถ้ามัน ซื้อใช้แล้วดีนะคะ ก็ไปซื้อแบบไซส์จริงมาได้นะคะ แต่สำหรับแอนใช้แล้วดีก็จะซื้อแบบ tester นะคะ เพราะว่าไซส์จริงมันก็แพงอยู่เหมือนกันนะคะ ก็เอาละค่ะไม่พูดมากเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับชิ้นแรกนะคะที่แอนได้ไปซื้อแล้วก็ทดลองใช้ดูแล้ว แล้วก็ชอบนะคะ ก็เป็นตัวนี้เลยนะคะ เป็นสบู่ไข่ขาวนะคะเป็น Egg White นะคะ Facial Care นะ Facial Care ก็เป็น ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดผิวหน้านะคะ ก็เป็น สบู่ไข่ขาวที่เรารู้จักกันนั่นเองนะคะ ก็ตัวนี้นะคะ มัน <laughs> มันดูสกปรกหน่อยนึงอ่ะ อันนี้แอนใช้จริง อ่ะ โอเค มันจะเป็นลักษณะแบบนี้ อันนี้ ก็มันเป็นขนาดทดลองแหละ ไซส์ ประมาณนี้ก็แอนใช้ได้ หลายเดือนนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกแหละ แอนก็ไม่ได้ใช้ทุกวัน เพราะว่ามันเป็นสบู่ แอนก็ใช้อาทิตย์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้งนะคะ ก็คือใช้ ทาแบบใช้ล้างหน้านั่นแหละ แล้วก็ ลูบๆๆให้เกิดฟองก่อน แล้วก็ ฟอกหน้าทิ้งไว้ ก็คือแอนล้างหน้า ล้างหน้าเสร็จแล้วก็เอาสบู่เนี่ยมาฟอกๆทิ้งไว้ อาบน้ำอาบอะไรเสร็จก็ค่อยล้างออกนะคะ มันก็ช่วยได้ ก็มันช่วยลดความมันของแอนได้ในระดับหนึ่ง แล้วก็ให้ผิว ดูกระจ่างใสไหม มันก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ เพราะว่าแอนไม่ค่อยได้ใช้บ่อยนะคะ แต่ว่า มันก็ยังจะ สิวเสี้ยนดูลดลงนะคะ ก็คือช่วยลดสิวเสี้ยนลดความมันนั่นแหละ สิวเสี้ยนของเราก็จะลดลงด้วย ก็คือสรุปแล้วก็คือชอบ แล้วก็เวลาล้างมัน เอ่อ ไม่ทำให้รู้สึกแบบว่า ตึงอยู่นะคะ แต่ว่าไม่รู้สึกตึงจนเกินไปค่ะ ก็คือเหมือนมันล้างเอาความมันส่วนเกินบนใบหน้าของเราออกไปนั่นเองนะคะ โอเค ชิ้นต่อไปก็เป็นไอ้นี่เลยนะคะ มาสก์นะคะ มาสก์สมูทโต โทเมโต้นะคะ กูต้าออร่า sleeping mask นะคะ ก็คือเป็นมาสก์มะเขือเทศเข้มข้นนั่นเองนะคะ ก็คืออุดมไปด้วยนะคะ nano arbutin nano glutathione อะไรประมาณนั้น ก็คืออย่างที่รู้กันก็คือมาสก์มะเขือเทศนั่นเองนะคะ ของสมูทโต มันเป็นแบบ sleeping mask นะคะ ก็คือใช้มาสก์ก่อนนอน หรือว่า มาสก์ก่อนนอนแล้วก็ทิ้งไว้ข้ามคืนไปเลยนั่นเองนะคะ ก็ ลักษณะของมันจะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็คือแอนเอาแช่ตู้เย็นแหละ แล้วก็มามาร์กหน้ามันจะเป็นเจลแบบนี้ ก็วิธีใช้ก็มาร์กไว้หนาๆให้ทั่วหน้า หน้าแล้วก็ลำคอด้วย โอเค มันจะเป็นประมาณนี้นะคะ ดูไม่หนักหน้า แล้วก็แล้วก็มาร์กมาร์กทิ้งไว้ แล้วก็นอนไปเลย ตื่นเช้ามาหน้าแบบใสนุ่มเด้งดีนะคะ ก็คือชื่นชอบ แต่ที่จริงอันเนี้ยมันมีลักษณะเป็นแบบซองๆ ก็คือใช้ ก็พยายามใช้ให้หมด หนึ่งถึงสอง ครั้ง แต่ที่จริงแอนใช้ได้เป็น ห้าหก ครั้งนั่นแหละนะคะ ก็อย่างที่บอกเป็นซองมันอากาศมันจะเข้านะคะ ก็อยากแนะนำให้เพื่อนๆก็รีบๆใช้กันหน่อยนะคะ อย่าเก็บไว้นานประกันนะคะ โอเค ส่วนตัวต่อไปก็ของสมูทโตะมีอยู่หลายตัวเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวพูดของค่ะสำหรับตัวต่อไปนะคะ ก็เป็นตัวนี้เลยนะคะ มาสของสมูทโตะนะคะ Tomato Collagen White and Smooth Mask นะคะ ตัวนี้ก็เป็นมาส มันเคลมไว้ว่า หนึ่งซองเท่ากับมะเขือเทศ ญี่ปุ่น สิบ ลูกนั่นเองนะคะ ก็คือช่วยบำรุงผิวแบบเร่งด่วนนั่นเองนะคะ ก็คือ เอ่อ หนึ่ง ช่วยผิวดูสว่าง ดูสว่างขึ้น หน้าไม่โทรม รูขุมขนดูกระชับ ผิวอมชมพู แล้วก็ ผิวไม่มันนั่นเองนะคะ สำหรับแอนนะคะ แอนใช้ สรรพคุณที่บอกหน้าสว่างขึ้นไหม สว่างขึ้นค่ะ นิดหน่อย แล้วก็หน้าดูไม่โทรม โอเค ดูกระชับ ดูแบบไบรท์ขึ้นนะคะ แล้วก็รูขุมขนดูกระชับไหม เอ่อ อันนี้ไม่ได้ ไม่ค่อยเท่าไหร่ ไม่ค่อยเห็นผล ผิวชมพูไหม ก็ มาสก์มันจะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ ออกสีใสๆแบบอมชมพู เออ โอเค มันดูอมชมพูหน่อยนึงนะคะ เหมือนมันดูใสๆ หน้ามันดูใสขึ้น แล้วก็เหมือนมันมีเลือดฝาด นิดๆ แล้วก็ผิวไม่มัน ผิวไม่มันนี่แอนว่ายังมันอยู่ โอเค ดูตัวเนื้อมาสก์นะคะ จะเป็นใสๆแบบนี้นะคะ ก็ สาวๆผิวมัน ผิวมันใช้น่าจะโอเคเนาะ แต่ว่า ก็คืออาจจะชอบแบบมาร์กแบบเนี้ย ทาแล้วมันเป็นเจลมูดๆเป็นแบบนี้เลยค่ะ ไม่ชอบแบบทาไปแล้วมันโบ๊ะตรงหน้านั่นแหละค่ะ แล้วก็ตัวมาสก์จะเป็นมีเม็ดบีส เป็นเม็ดเหมือน เอ่อ เศษ เศษมะเขือเทศอะไรอย่างเงี้ยค่ะ น่าจะเป็นเม็ดมาร์กนิดหน่อย แต่มาร์กเม็ดบีสเขาใส่มาไม่ค่อยเยอะนะคะ ส่วนผลิตภัณฑ์มีกลิ่นน้ำ มี เอ่อ ค่อนข้างมีกลิ่นนิดนึง น่าจะเป็นกลิ่นน้ำหอมแหละ น่าจะผสมน้ำหอมมาด้วยนิดนึงนะคะ ใครแพ้ก็ ควรเทสก่อนนะจ๊ะ โอเค เป็นแบบนี้ ก็เป็น เอ่อ มาสก์ที่ใช้แล้วชอบอีกหนึ่งตัว เพราะว่ามีแฟนเพจพี่คนหนึ่งเขาแนะนำมา ก็ ซื้อมาลองใช้ดู แล้วก็เออกลายเป็นว่าเออชอบดีนะ เราชอบที่มัน เอ่อ ให้ความรู้สึกแบบ มาสก์เสร็จแล้วหน้ามันดูชุ่มชื้น มันดูนุ่มๆขึ้นนะคะ ช่วงนี้ก็หน้าดูผิวหน้าดูค่อนข้างโอเคขึ้นด้วยนะคะ โอเค ส่วนตัวต่อไปอันนี้ก็เหมือนกันนะคะ ก็เป็นของ Smooto Tomato Collagen White ตัวนี้เป็นเซรั่ม ก็หนึ่งซองเท่ากับมะเขือเทศสิบลูก โอเค ตัวผลิตภัณฑ์เนี่ยเขาเคลมมาบอกว่าช่วยในเรื่อง อ่ะ โอเค ช่วยในเรื่องบำรุงผิวที่คล้ำเสียสะสม แล้วก็ขาดการบำรุง และดูกระจ่างใส และประสานคุณค่าของอาบูติน คอลลาเจน กลูตาไทโอนะคะ ให้ผลผิวดูเปล่งปลั่งดูมีออร่านะคะ ก็เขาบอกว่าอ่อนโยนเหมาะสำหรับ ทุกสภาพผิวนะคะ แม้ผิวที่ แพ้ง่าย โอเคค่ะ เรามาดูเนื้อกันเลยนะคะ เนื้อของมันจะเป็น เดี๋ยวขอแตะข้างที่มันไม่มีกลิ่นน้ำหอม ของเมื่อกี้ อ่ะ ลักษณะของเซรั่มจะเป็นแบบนี้นะคะ เซรั่มแบบสีใสๆ สีขุ่นๆแบบนี้นะคะ อันนี้นะคะ ถ้าดูเราดูเผินๆเหมือนมันจะมี เอ่อ เป็นเม็ด เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันจะดูเหมือนเหมือนมันจะมี เอ่อ เม็ดอะไรอ่ะ ให้มันดูวิ้งวิ้งอ่ะ เหมือนเขาใส่กากเพชร แต่ก็ไม่ใช่กากเพชรนะ ไม่รู้อ่ะ เวลาเรามาร์กไปมันจะ ซึมเข้าสู่ผิวของเราได้ค่อนข้าง แอน แอนชอบนะตัวเนี้ย มันทาไปแล้วมันก็จะซึมเข้าสู่ผิวของเราไปเลยนะคะ มัน ทาแล้วมันซึมเข้าไปเลย เออ นั่นแหละ โอเค กลิ่นอ่อนกว่าตัวเมื่อกี้เหมือน แทบจะไม่มีน้ำหอมเลยอะค่ะตัวนี้ แล้วก็ทาแล้วก็มันก็ซึมลงไปเลยนะคะ แต่ว่าเหมือนมันจะมีเป็นเม็ดเหมือนกากเพชรเหมือนอะไรไม่รู้อะ บอกไม่ถูก ยิบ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 อยู่ตรงเนี้ย นั่นแหละค่ะ แต่ใช้แล้วมัน เอ่อ ช่วยบำรุงผิวคล้ำเสียไหม ช่วยนะคะ ก็คือให้ผิวของแอนอะดูกระจ่างใสดูเหมือนมีออร่าขึ้นมานะคะ ก็คือ นี่แหละเหมือนที่เขาพูดเลยนะคะ เหมาะทุกสภาพผิวแอนใช้แล้วบอกเลยไม่แพ้ ไม่แพ้สักตัวเลยนะคะ อาจจะมีตอนแรกๆรู้สึกแบบ เอ่อ แต่ตัวเนี้ยไม่ ไม่เป็นนะคะ ตัวแบบ เดี๋ยวจะมีอีกตัวหนึ่งที่มันจะรู้สึก อ่ะ โอเค อย่างนี้แหละค่ะ โอเค ถือว่าชื่นชอบนะจ๊ะ ตัวนี้ ส่วนผลิตภัณฑ์ที่ดี อ่ะ ลืมพูดไป ผลิตภัณฑ์ที่ดีนะคะ ต้องมีแบบ ไอ้ตัวเนี้ยถ้ามันเป็นฝาแบบหมุนๆปิดๆแบบเนี้ยไม่ต้องกลัวว่ามันจะเสียอะไร เท่าไหร่นะคะ แต่ถ้าไอ้ที่มันฉีกแล้วมันไม่มีฝาปิดก็ต้องระวังหน่อยหนึ่งนะคะ โอเค แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะ ก็อันนี้เป็น Snail Mask ที่จริงอะไม่ได้กะว่าจะซื้อตัวนี้นะ กะว่าจะซื้ออีกตัวหนึ่งเป็นครีมที่ มีคนรีวิวบอกไว้นะคะ แต่ว่าไปซื้อดันหยิบไอ้เจ้าตัวนี้มาเป็น Fuji Snail Mask นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ไว้พอกผิวหน้านั่นเองนะคะ ก็คือช่วยให้ผิวของเราดูกระจ่างใสขึ้น ก็คืออย่างที่บอกแหละอะ รอยความหมองคล้ำและรูขุมขนกว้างนะคะ ก็คือช่วย สิบ นาทีล้างหน้าออกจะพบความเปลี่ยนแปลงในทันที สำหรับแอนรูขุมขนไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าดูขาวขึ้นไหมขาวขึ้นในทันที เอ่อ ตัวมาร์กตัวเนี้ย ตัว Snail ตัวเนี้ยนะคะ มันจะ มันบอก มันจะเป็น เอ่อ มาร์กเนื้อขาวๆแบบเนี้ย คล้ายๆกับมาสก์ของ เอ่อ ของอะไรอะที่เป็นรูปมะเขือเทศที่มันสีขาวๆอะค่ะ แอนก็จำชื่อไม่ได้อะ แต่แต่ไม่ใช่ของสมูโตะเป็นอีกตัวนึงที่มาร์คจะเป็นสีขาวๆแบบนี้นะคะ ก็ส่วนตัวเนื้อครีมจะเป็นสีขาวๆแบบนี้ ขอเคลียร์ อันนี้เมื่อกี้มันมีเซรั่มเซรั่มอยู่ด้วยนะคะ มันจะเป็นเหมือนมาร์กเหมือนเป็นครีมขาวๆโปะแล้วก็ พอกหน้าไว้อย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้กลิ่นค่อนข้างจะแรงนิดนึงเหมือนกลิ่นอะไรสักอย่าง กลิ่นแป้งไหม กลิ่นอะไรสักอย่างค่ะ ก็คือตอนแรกใช้แล้วเหมือนรู้สึกแบบจิ๊บจิ๊บนิดนึง แต่ว่าใช้ไปแล้วมันก็ไม่เป็นไรนะคะ เวลาล้างหน้าออกมาแล้วหน้ามันก็ดูขาว จริงๆวิธีใช้อ่ะเขาบอกให้ทำความสะอาดหลังทำความสะอาดผิวหน้าแล้วก็ล้างซับให้แห้งแล้วก็มาร์กตัวนี้ทิ้งไว้แล้วก็ล้างออกด้วยน้ำเปล่านะคะ ก็คือแอนลองแล้วแหละ มันเหมือนจะมีไอ้เจ้าตัวเนี้ยเหมือนมันออกไม่หมดอะล้างน้ำเปล่า แอนก็เลยต้องล้างโฟมล้างหน้าของแอนอะตามอีกรอบหนึ่งนะคะ ก็ถือว่าโอเคล้างแล้วมันดูขาวดี แต่ว่ามันขาวไม่นานนะ แต่ที่จริงอะถ้าเราใช้แบบครึ่งอย่างเงี้ย มันจะรู้เลยว่าเออมันขาวขึ้นกว่าข้างนี้นะคะ แต่ว่า มันจะขาวไม่นานเหมือนใช้ไปสักพักแล้วมันก็จะกลับ กลับมาเป็นสีผิวของเรานั่นเองค่ะในนี้ แต่ว่ามันโอ้โหตกใจเลยอะเห็น เวลาทาไปครั้งแรกนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ชื่นชอบ แต่ที่จริงอะอยากลองแบบเนี้ย ไอตัวเนี้ย Fuji Snail Cream นะคะ อยากอยากลองเป็นตัวข้างล่างนะ เห็นหรือเปล่า โอเค ไม่เห็นก็แล้วไปนะคะ เป็นตัวข้างล่างเนี่ยที่จริงอยากลองเพราะว่ามีคนเอ่อรีวิวไว้ว่ามันดีนั่นเองนะคะ ก็เลยอยากทดลองใช้นั่นเองนะคะ ส่วนตัวนี้ก็ชื่นชอบเหมือนกัน อ่า โอเคค่ะ ต่อไปก็เป็นตัวสุดท้ายแล้วนะคะ มาดูกันเลย อ่ะ นี่นะคะ ก็เป็น Royal Jelly Cream นะคะ ตัวนี้ อ่า มันเป็น เอ่อ สำหรับ อันนี้เขาบอกไว้ว่าสำหรับผิวที่มีรอยสิวแล้วก็ผิวหมองคล้ำนั่นเองนะคะ ก็ผิวแอนอะช่วงก่อนแอนจะเป็นสิวผดแบบเหมือนรอยแดงๆอะค่ะ รอยแดง แล้วก็รอยดำจากสิวนั่นเองนะคะ แอนก็ลองเอามาใช้ดู อันนี้แอนใช้มาเกือบเป็นอาทิตย์กับสองอาทิตย์แล้วนะคะ ก็ มันจะเป็นครีมบำรุงผิวหน้าสูตรเข้มข้นนะคะ ช่วย เอ่อทรงคุณค่าด้วยสารสกัดจากนมผึ้งนะคะ ก็คืออุดมด้วยโปรตีนวิตามินแร่ธาตุอะไรก็ว่าไปนะคะ ตัวนี้นะคะ วิธีใช้เนี่ยก็คือเอาไปใช้หลังจาก ทาเซรั่มทาอะไรเสร็จก็เหมือนเป็นครีมนั่นนะคะ แต่ว่าลักษณะของมันจะเป็นเหมือน เอ่อเจลใสๆแบบนี้นะคะ เจลใสๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ทาลงไป ตัวนี้นะคะมันจะซึมค่อนข้างง่ายเลยทีเดียว แต่ว่าจะไม่ให้ความรู้สึกแบบว่า จะไม่แห้งไปเลยนะคะ แต่ว่าจะเหมือน เหมือนจะมีแบบเหมือนเหมือนแผ่นฟิล์มเหมือนอะไรค่ะ เคลือบผิวของเราอยู่นะคะ มันก็จะให้ความชุ่มชื้นกับผิวของเราอยู่นั่นเอง ก็จะไม่แห้ง แล้วก็ แต่ว่ามันซึมไปแล้ว แต่ว่ามันก็จะไม่แห้งไปเลย แต่ว่าก็เหมือนกับมีผลิตภัณฑ์เคลือบอยู่บนผิวหน้าของเรานั่นเอง ก็ใช้แล้วชื่นชอบรอยดำจากสิวดูจางลงนะคะ แล้วก็รอยแดงก็มีไม่ค่อยเยอะแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ถือว่าตัวนี้เป็นตัวที่ปลื้มที่สุด แล้วก็แอนคิดว่าเดี๋ยวก็คงต้องไปซื้อต่อนั่นเองนะคะ ก็ หมดไปแล้วนะคะสำหรับรีวิวนะคะ ผลิตภัณฑ์ ถูกและดีละกันเนาะที่มีขายอยู่ในเซเว่นแล้วก็ใช้แล้วแอนก็ชื่นชอบก็เลยอยากจะมาบอกต่อให้เพื่อนๆนะคะ ทุกคนได้ลองไปเออทดลองใช้ตามๆกันนะคะ แล้วก็เพื่อนๆคนไหนที่แบบมีตัวไหนใช้เด็ดใช้ดีก็มาบอกแอนได้นะคะ เผื่อแอนจะไปทดลองใช้ดูนะคะ โอเคค่ะ สุดท้ายแล้วก็ขอขอบคุณนะคะ เพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปของแอนนะคะ ไปละค่ะ บ๊ายบาย เออ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็ถ้าเราอยากรู้จักกันมากขึ้นนะคะ ก็เข้าไป กดไลค์แอนที่ Facebook Fanpage ก็กดถูกใจกันด้วยนะคะ เผื่อจะได้ติดตาม บางตัวแอนอาจจะไม่ได้มาพูดในคลิปนะคะ บางทีก็มาอาจจะเป็นรีวิวเล็กๆนะคะ ในเพจของแอนนะคะ เดี๋ยวแอนจะใส่ลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนี้เลยค่ะ ไปแล้วนะจ๊ะ บ๊ายบาย